สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนายศิวา ศรีศิริครับ
ดิฉันนางสาวธัญวรัตน์ วรรณอร่ามค่ะ
ดิฉันนางสาวธารีรัตน์ วังเย็นค่ะ
ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ที่มีผลต่อการทำงานร่วมกันกับระบบสารสนเทศครับ เนื้อหาทั้งหมดก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับนโยบายและการวางแผนงานสำหรับการจัดการสารสนเทศสำหรับองค์กร โดยเน้นการทำงานภายในและการทำงานร่วมกันระหว่างกัน ยุทธศาสตร์การวางแผนจากการที่อุปกรณ์ ICT ถูกลงครับ และอินเทอร์เน็ตก้าวหน้า การวางแผนสร้างอำนาจการแข่งขันด้วย e-model เรื่องเกี่ยวกับ e-model ที่มีความสัมพันธ์กับ Information Technology ครับ การวางแผนการทำงานร่วมกัน Collaboration Business ครับ มองแนวโน้มของ New Economy ครับ โลกใหม่ของการดำเนินการใน e-business แรงกดดันที่สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงองค์กร และการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารในองค์กรครับ การวางแผนโดยใช้ IT IS SCM CRM และ e-business ความสำคัญของธุรกิจในยุค EA ครับ หัวข้อแรกก็คือ ICT เทคโนโลยีที่มีพัฒนาการรวดเร็วทำให้การลงทุนได้ง่ายสำหรับองค์กรครับ ICT ย่อมาจาก Information and Communication Technology ครับ หรือเทคโนโลยีสำหรับสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีประมวลผล เทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูล เทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูล เทคโนโลยีการแสดงผลระหว่างการพิมพ์ครับ เช่น การประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ของ DTAC ที่ผ่านมา ต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาการของ IT และอินเทอร์เน็ตในยุคศตวรรษที่ 21 ครับ 1 คือการพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เป็นไมโครโปรเซสเซอร์ครับ 2 คือฮาร์ดแวร์พัฒนาให้มีขนาดเล็กลงแต่เร็วขึ้นครับ 3 แนวโน้มมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นครับ ราคาถูกลง ผลิตมากขึ้น และสุดท้ายคือการใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลงครับ แนวโน้มเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจใหม่ Digital Economy หรือ New Economy ครับ ระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาข้อมูลข่าวสาร เอกสาร และสิ่งพิมพ์แบบดิจิทัล Electronic Document ทุกอณูของสิ่งที่เป็นข่าวสารกำลังแปรเปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัลครับ เศรษฐกิจดิจิทัลจึงเกี่ยวโยงกับยุคของ E ครับ E แรกคือ e-business ครับ คือการทำธุรกรรม การแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เช่น การจองตั๋วเครื่องบินหรือโรงแรมผ่านทางออนไลน์ครับ การโอนเงิน จ่ายบิล หรือกู้เงินผ่านแอปครับ ต่อไปก็จะเป็น e-commerce คือการค้าขายผ่าน virtual shopping ครับ เช่น แพลตฟอร์มศูนย์รวมการค้า Shopee Lazada หรือเว็บไซต์ Amazon ครับ e-Thailand คือ e-Wisdom e-Planning และ e-Meeting ครับ สรุปสั้นๆ คือการเปลี่ยนบริการของรัฐและประเทศเข้าสู่ระบบดิจิทัล เช่น ภาษีออนไลน์ บัตรประชาชนดิจิทัล และการศึกษาผ่านทางออนไลน์ครับ e-cash หรือย่อมาจาก Electronic Cash การใช้ตราอิเล็กทรอนิกส์ e-money e-banking ตัวอย่างเช่นแอป True Money Wallet พร้อมเพย์หรือแอป Mobile Banking ต่างๆ ครับ แรงกดดันที่ทำให้องค์กรต้องประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศครับ หนึ่งก็จะเป็นแรงกดดันทางการตลาด แรงกดดันทางเทคโนโลยี และแรงกดดันทางสังคมครับ แรงกดดันทางการตลาดหรือ Market Pressure ครับ เช่นการแข่งขันที่รุนแรง ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลง และโลกาภิวัตน์ทำให้องค์กรต้องประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความได้เปรียบทางการแข่งขันขององค์กรครับ ต่อไปก็จะเป็นแรงกดดันทางเทคโนโลยี หรือ Technological Pressure ครับ นวัตกรรมทางเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงทางด้านไอทีด้วย ทำให้เทคโนโลยีปัจจุบันเกิดความล้าหลัง เพื่อให้แข่งขันกับคู่ต่อสู้ได้ องค์กรจึงอาจจำเป็นต้องรับเอานวัตกรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งมาใช้งานเพื่อให้สามารถแข่งขันกับผู้อื่นได้ครับ ปริมาณข้อมูลอันมากมายมหาศาลจำเป็นต้องมี Information Management ที่ดี เพราะเมื่อปริมาณข้อมูลมีเพิ่มมากขึ้น การจัดการข้อมูลที่ดีจะช่วยให้องค์กรสามารถใช้ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และปลอดภัย และตัดสินใจได้ถูกต้องครับ สุดท้ายจะเป็นแรงกดดันทางสังคม Societal Pressure ความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับสังคม อาทิเช่นการเพิ่มหรือตัดงบประมาณของภาครัฐบาล จะมีผลต่อองค์กรในภาครัฐ จริยธรรมทางสังคม องค์กรจึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภค ปรับตัวให้ทันสังคม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมครับ
ต่อไปความหมายของภาพนี้คือ The Driver of Change ครับ หรือปัจจัยการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในองค์กร หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมองค์กรหรือธุรกิจต่างๆ ถึงต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำไมไม่สามารถทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ คำตอบก็คือเพราะสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานั้นไม่เคยหยุดนิ่งครับ ทั้งตลาด เทคโนโลยี และสังคม ล้วนสร้างแรงกดดันให้ธุรกิจต้องปรับตัวอยู่เสมอ ถ้าไม่ปรับก็เสี่ยงที่จะถูกคู่แข่งแซง หรือตกขบวนการเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ เรามาเริ่มที่ปัจจัยแรกครับ คือการตลาด ปัจจัยด้านตลาดในยุคนี้แตกต่างจากอดีตอย่างชัดเจนครับ เพราะโลกาภิวัตน์ทำให้ตลาดเชื่อมโยงกันหมด องค์กรหนึ่งในประเทศไทยไม่ได้แข่งขันแค่กับธุรกิจไทยด้วยกัน แต่ยังต้องสู้กับคู่แข่งจากต่างประเทศที่มีทั้งทุน ความรู้ และเทคโนโลยีเข้ามาแข่งขันในตลาดเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น การแข่งขันเองก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่อาจมีผู้เล่นเพียงไม่กี่ราย ตอนนี้แทบธุรกิจทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ โดยเฉพาะสตาร์ทอัพที่มีไอเดียสดใหม่ ทำให้องค์กรเดิมต้องเร่งพัฒนาตัวเองให้ทันครับ นอกจากการแข่งขันแล้ว แรงงานหรือ Workflow ก็เปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่ที่เข้าสู่ตลาดแรงงานมีความคาดหวังที่ต่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมดุลชีวิตกับการทำงาน การใช้เทคโนโลยี หรือรูปแบบการทำงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้น องค์กรจึงไม่สามารถใช้วิธีการบริหารแบบเก่าได้อีกต่อไป และเมื่อพูดถึงตลาด เราไม่อาจมองข้ามผู้บริโภคได้เลย เพราะทุกวันนี้ผู้บริโภคมีอำนาจต่อรองที่สูงมาก พวกเขามีข้อมูลในมือถือ สามารถเปรียบเทียบราคา รีวิวสินค้า และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองได้ทันที ถ้าองค์กรไม่ใส่ใจลูกค้า ก็พร้อมจะถูกเปลี่ยนใจไปหาคู่แข่งในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีครับ ปัจจัยที่ 2 คือเทคโนโลยีครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นวัตกรรมเกิดขึ้นตลอดเวลา ตั้งแต่ปัญญาประดิษฐ์ ระบบอัตโนมัติ อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง ไปจนถึงบล็อกเชนและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานทั้งหมด และเมื่อมีของใหม่ ก็ย่อมทำให้ของเก่าล้าสมัย หากองค์กรไม่อัปเดต ไม่ลงทุนในเทคโนโลยี ก็มีโอกาสสูงที่จะเสียเปรียบคู่แข่งครับ ในด้านการค้า เทคโนโลยียังทำให้ระบบอีคอมเมิร์ซกลายเป็นช่องทางหลักในการซื้อขายสินค้าและบริการ ผู้บริโภคจำนวนมากคุ้นชินกับการซื้อขายของออนไลน์ การจ่ายเงินแบบดิจิทัล และการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ในชีวิตประจำวัน หากธุรกิจไม่สามารถเข้าสู่โลกดิจิทัลได้ ก็แทบจะเรียกว่าตามไม่ทันกระแส นอกจากนี้ยังมีเรื่อง Information Overload หรือข้อมูลล้นเกิน ทุกวันนี้องค์กรมีข้อมูลจำนวนมหาศาล แต่ถ้าไม่มีระบบการจัดการและวิเคราะห์ที่ดี ข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นการใช้ Business Intelligence จึงกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ ปัจจัยสุดท้ายคือทางด้านสังคมครับ เราอาจคิดว่าสังคมไม่เกี่ยวกับการทำธุรกิจ แต่ความจริงแล้วเกี่ยวโดยตรงครับ เพราะสังคมเป็นตัวกำหนดความคาดหวังของผู้คน ปัจจัยด้านสังคมเริ่มจากการรับผิดชอบต่อสังคม ทุกวันนี้ลูกค้าและนักลงทุนให้ความสำคัญกับองค์กรที่ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือการช่วยเหลือสังคมรอบข้างครับ อีกเรื่องคือกฎระเบียบของภาครัฐครับ ซึ่งมีผลต่อการดำเนินธุรกิจโดยตรง เช่น กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล กฎหมายแรงงาน หรือมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม ในกรณีอาจเกิดจากการลดกฎเกณฑ์ลง ทำให้เกิดการแข่งขันในรูปแบบใหม่ๆ เช่น ตลาดการเงิน หรือโทรคมนาคม และยังมีเรื่องงบประมาณและเงินอุดหนุนที่ลดลง โดยเฉพาะในหน่วยงานที่เคยพึ่งพารัฐบาล สิ่งเหล่านี้ทำให้องค์กรต้องหาทางจัดการต้นทุนอย่างรอบคอบ และแน่นอนว่าประเด็นด้านจริยธรรมก็สำคัญมาก เพราะสังคมทุกวันนี้จับตามองเรื่องความโปร่งใส และการใช้แรงงานอย่างเป็นธรรม และการดูแลข้อมูลของลูกค้า เมื่อเรามองทั้ง 3 ปัจจัยรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นตลาด เทคโนโลยี หรือสังคม จะเห็นว่าองค์กรที่อยู่ตรงกลางกำลังถูกกดดันจากทุกทิศทาง และแรงกดดันเหล่านี้ก็คือสิ่งที่บังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอาจมาในรูปแบบการปรับกลยุทธ์ การนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามา การพัฒนาทักษะบุคลากร หรือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยืดหยุ่นและเรียนรู้ตลอดเวลาครับ ถ้าองค์กรไม่เปลี่ยนย่อมเสี่ยงที่จะถูกทิ้งไว้ข้าง
รูปแบบการทำงานใน e-society คือการเปลี่ยนแปลงจากระบบเดิมสู่ระบบดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหลักทำให้เกิดการทำงานที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
รูปแบบการทำงานใน e-society จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ลดคนกลางหรือตัวกลาง ลดขั้นตอนลง ลดระยะเวลา การดำเนินการแบบร่วมมือกัน แลกเปลี่ยนข่าวสารโดยตรง ระบบออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากขึ้น Administration System ระบบบูรณาการ งานส่วนใหญ่ใช้พื้นฐานทางด้านไอที ดังนั้นจึงต้องมีความรู้และใช้งานได้
แนวโน้มเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมโลกและแรงกดดัน การก้าวสู่สังคมแห่งภูมิปัญญาและความรู้
Wow.
3 องค์ประกอบดังนี้คือ การสร้างทรัพยากรมนุษย์ 2. การส่งเสริมให้มีนวัตกรรม 3. การลงทุนและส่งเสริมให้มีโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลก การเจริญเติบโตของเทคโนโลยี ICT มีความก้าวหน้ารวดเร็วมากขึ้น การขับเคลื่อนดังจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สังคมดิจิทัลทำให้เกิดความกังวลในเรื่องความแตกต่างทางด้านการใช้ข่าวสาร การทำงานร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ บุคลากรในองค์กรยุค ICT นะคะ คิดเป็น ทำเป็น กล้าทำ กล้าคิด เป็นคนสมัยใหม่ เรียนรู้ได้เองนักสำรวจ แสวงหา เรียนรู้เทคโนโลยีได้เร็ว มีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ มีเหตุมีผลกับระบบค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง รับผิดชอบ มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถในวิชาชีพของตัวเองให้ดีค่ะ แปลงกรอบแนวความคิดใหม่นะคะ การคิดใหม่ ทำใหม่ กล้าคิด กล้าทำค่ะ
Re-engineer Redesign ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
เพราะอะไรทำไมถึงต้อง C-commerce นะคะ เพราะแรงผลักดันจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ และอินเทอร์เน็ตค่ะ กระบวนการทำงานร่วมกันของหลายหน่วยงาน หลายองค์กรที่มาร่วมกัน ใช้แนวความคิดสายใย การไหลของงานค่ะ
End to End e-service คือกระบวนการหรือบริการที่ดำเนินการด้วยระบบดิจิทัลอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่เพียงแค่การทำธุรกรรมบางส่วน แต่ครอบคลุมทุกขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถทำทุกอย่างได้ผ่านระบบออนไลน์อย่างสะดวก ปลอดภัย และครบวงจร เช่น การยื่นขอวีซ่าออนไลน์ทั้งหมด รวมถึงการชำระเงินและการรับเอกสารยืนยัน โดยไม่จำเป็นต้องมีการติดต่อด้วยตัวเองในขั้นตอนใดๆ ลักษณะสำคัญของ End to End e-service ครบวงจร ควบคุมทุกขั้นตอนของบริการตั้งแต่เริ่มจนถึงผลลัพธ์สุดท้าย Decision โดยสมบูรณ์ ข้อมูลและการดำเนินการทุกอย่างเป็นระบบดิจิทัลทั้งหมด ไม่ต้องอาศัยเอกสารกระดาษหรือการติดต่อด้วยตนเอง เชื่อมโยงข้อมูล มีการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยงานหรือระบบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแลกเปลี่ยนเอกสารหรือข้อมูลยืนยันคุณสมบัติสามารถเกิดขึ้นได้ภายในระบบ สะดวกและประหยัดเวลา ให้ผู้ใช้เข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือดำเนินการ ปลอดภัย มีการยืนยันตัวตนและการรักษาความปลอดภัยข้อมูล เพื่อให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในความน่าเชื่อถือของบริการ การวางแผนความร่วมมือคือ กระบวนการร่วมกันของหลายองค์กรหรือหลายภาคส่วน เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยจะเริ่มจากการระบุปัญหาหรือโอกาสที่ต้องแก้ไข กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ร่วมกันระบุพันธมิตรที่มีศักยภาพ ออกแบบแนวทางดำเนินงาน จัดสรรทรัพยากร และสุดท้ายคือการดำเนินการและประมวลผล หัวใจสำคัญของความร่วมมือคือการสร้างความไว้ใจ ความเข้าใจร่วมกัน และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การดำเนินการเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างแท้จริง ขั้นตอนหลักในการวางแผนความร่วมมือ 1. การระบุปัญหาและโอกาส ค้นหาประเด็นปัญหาที่ต้องการแก้ไข หรือโอกาสในการพัฒนาที่สามารถบรรลุได้ด้วยความร่วมมือ 2. การกำหนดเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่ต้องการบรรลุร่วมกันผ่านความร่วมมือ 3. การระบุพันธมิตร ค้นหาองค์กรหรือบุคคลที่มีเป้าหมาย ค่านิยม และทรัพยากรที่สอดคล้องหรือส่งเสริมซึ่งกันและกัน 4. การสร้างความเข้าใจร่วมกัน จัดให้มีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างพันธมิตร เพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจในวัตถุประสงค์ กระบวนการ และเป้าหมายของความร่วมมือ 5. การออกแบบกระบวนการ กำหนดกฎเกณฑ์พื้นฐาน วิธีการตัดสินใจ กระบวนการจัดการข้อมูล และบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน 6. การดำเนินการ ดำเนินกิจกรรมและโครงการตามแผนที่วางไว้ โดยอาศัยการประสานงานและความร่วมมืออย่างใกล้ชิด 7. การติดตามและประมวลผล ตรวจสอบความคืบหน้า ประเมินผลลัพธ์ที่ได้ และปรับปรุงแก้ไขแผนการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบสำคัญ การสื่อสาร การสื่อสารที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ เป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการความร่วมมือ ความไว้ใจ การสร้างความเชื่อมั่นระหว่างพันธมิตร เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้กระบวนการดำเนินไปอย่างราบรื่น การมีส่วนร่วม การเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและดำเนินงาน เป็นการส่งเสริมพลังให้กับชุมชนและทำให้แผนมีความเป็นไปได้มากขึ้น ผลประโยชน์ร่วมกัน การวางแผนที่ดีจะมุ่งสร้างผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ลดการนำไอทีมาใช้ในองค์กรนะคะ ก็จะมี 1. ไอทีสร้างการประยุกต์งานด้านต่างๆ ที่สร้างความได้เปรียบ ทางการแข่งขัน 2. ไอทีเป็นอาวุธที่สำคัญที่สามารถสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรได้ 3. ไอทีสนับสนุนการสร้างกลยุทธ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง 4. ไอทีสร้างการดำเนินงาน ระหว่างกัน 5. ไอทีทำให้ ต้นทุนโดยรวมลดลง 6. ไอทีสร้างปัญญาประดิษฐ์ ให้องค์กร AI ค่ะ การสร้างอำนาจการแข่งขันนะคะ ก็จะมีการเฝ้าดูคู่แข่งขัน การทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น อิเล็กทรอนิกส์เป็น ฐานการทำงานค่ะ กลยุทธ์การแข่งขันในยุคอินเทอร์เน็ตนะคะ กลยุทธ์การแข่งขันในอินเทอร์เน็ต เน้นความเร็ว ความยืดหยุ่น และการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ ธุรกิจที่อยู่รอดและชนะคู่แข่งขันนะคะ ต้องใช้กลยุทธ์ที่ผสมผสาน ก็จะมีศาสตร์การแข่งขัน การได้เปรียบเพื่อการแข่งขัน ยุทธศาสตร์การความยั่งยืนค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการ e-business นะคะ คือการนำเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์มาประยุกต์ใช้ในทุกขั้นตอนของธุรกิจนะคะ ตั้งแต่การจัดซื้อ การผลิต การตลาด การขาย และการบริการค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนและ สร้างคุณค่าให้ลูกค้าและองค์กรค่ะ ทำไมต้องทำ BRP นะคะ หรือปรับระบบนะคะ 1. เสริมความต้องการลูกค้า สร้างอำนาจการแข่งขัน เปลี่ยนแปลงสภาพการทำงานให้ได้ประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ การทำงานร่วมกันในองค์กรและประสานการทำงานค่ะ กระบวนการ Trust e-Business นะคะ คือการสร้างภาพรวมของธุรกิจที่ผสมผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับกระบวนการดำเนินงานนะคะ เพื่อให้ธุรกิจสามารถทำงานโดยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ นวัตกรรมใหม่โดยการใช้ E ในองค์กรนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานผ่านกระบวนการดิจิทัลค่ะ ลดการใช้กระดาษเอกสารกระดาษ เพิ่มความสะดวกในการทำงานระยะไกลและการทำงานร่วมกันด้วยระบบออนไลน์ค่ะ การสร้างความรอบรู้เพื่อการแข่งขันขององค์กรนะคะ ปัจจุบันอิเล็กทรอนิกส์เป็นแหล่งข่าวข้อมูลข่าวสารที่เชื่อมทุกหนแห่ง สร้างความรู้ความสามารถในการดำเนินการโดยใช้ไอที แหล่งข้อมูลข่าวสารมีอยู่ทั่วไปที่ต้องรับรู้เร็ว รับรู้ได้มากและทันการค่ะ การตอบสนองแรงกดดันด้วยไอทีเพื่อทำให้ต้นทุนโดยรวมลดลง สร้างความแปลกแตกต่าง มุ่งเป้าสู่จุดมุ่งหมายที่สำคัญ แล้วก็วางกลยุทธ์โดยใช้ไอทีในการดำเนินการ ให้บริการลูกค้าที่ดีค่ะ การสร้างสายสัมพันธ์แบบ chain นะคะ 1. การสร้างสายใยแบบ supply chain 2. สร้างสายใยเรื่อง CRM ความสัมพันธ์กับลูกค้า 3. สนับสนุนการดำเนินการและกิจกรรมภายในองค์กร 4. ขยายความร่วมพันธมิตรค่ะ
การสร้างความรอบรู้เพื่อการแข่งขันขององค์กร 1. การมุ่งเน้นการเรียนรู้ สร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับบุคคลและองค์กร 2. การพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมให้องค์กรมีความสามารถในการแข่งขันในด้านต่างๆ 3. การสร้างผลการดำเนินงานที่ดี การมุ่งเน้นการเรียนรู้และความสามารถทางการแข่งขัน จะนำไปสู่ผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น ทั้งในด้านการเงินและไม่ใช่การเงิน 4. การพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้บุคลากรมีทักษะการเรียนรู้ การตัดสินใจ และการสื่อสารที่จำเป็น บุคลากรต้องสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ วางแผน และตัดสินใจได้ดี 5. การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือ การรวบรวมเครือข่าย สร้างและรักษาเครือข่ายความร่วมมือกับภายนอกองค์กร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลต้นแบบและเครือข่าย การตอบสนองแรงกดดันของไอทีเพื่อ 1. แรงกดดันจากการแข่งขันทางธุรกิจ สาเหตุ องค์กรต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเพิ่มความได้เปรียบ การตอบสนอง ลงทุนระบบสารสนเทศใหม่ๆ เช่น Big Data Cloud AI ERP เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเร็วในการให้บริการ 2. แรงกดดันจากลูกค้าและผู้ใช้บริการ สาเหตุ ลูกค้าต้องการความเร็ว ความปลอดภัย และการเข้าถึงได้ตลอดเวลา การตอบสนอง พัฒนาแอปพลิเคชัน บริการออนไลน์ ระบบเซลฟ์เซอร์วิส และ UX UI ที่ใช้งานง่าย 3. แรงกดดันจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สาเหตุ เทคโนโลยีล้าสมัย ความเสี่ยงทางไซเบอร์สูง การตอบสนอง อัปเดตระบบรักษาความปลอดภัย นำระบบคลาวด์หรือ DevOps มาใช้เพื่อให้ทันสมัยและยืดหยุ่น 4. แรงกดดันจากกฎหมายและข้อกำหนด สาเหตุ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เช่น PDPA GDPR หรือมาตรฐาน ISO ITIL การตอบสนอง พัฒนานโยบายความปลอดภัยไอที การเข้ารหัสข้อมูล การตรวจสอบและติดตามระบบ 5. แรงกดดันจากต้นทุนและงบประมาณ สาเหตุ ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการดูแลโครงสร้างพื้นฐาน การตอบสนอง ใช้ระบบคลาวด์ เอาต์ซอร์ซิ่ง เวอร์ชวลไลเซชัน เพื่อเพิ่มความคุ้มค่าและลดต้นทุนระยะยาว การสร้างสายสัมพันธ์แบบเชน 1. ความร่วมมือ ทุกองค์กรในห่วงโซ่อุปทานต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด โดยแบ่งปันข้อมูลและความรู้ เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานโดยรวมให้ดีขึ้น 2. การจัดการทรัพยากร การจัดการวัตถุดิบ การผลิต และสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้แน่ใจว่ามีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการและลดต้นทุน 3. การสื่อสารและข้อมูล การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอย่างโปร่งใส และทบทวนทีระหว่างทุกหน่วยงาน ตั้งแต่ต้นน้ำ ผู้ส่งมอบ ถึงปลายน้ำ ลูกค้า 4. ความยืดหยุ่นและความเสี่ยง สร้างระบบที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของตลาด และสามารถตอบสนองต่อโอกาสหรือความท้าทายที่ไม่คาดคิดได้อย่างรวดเร็ว 5. เป้าหมายที่สอดคล้องกัน การกำหนดเป้าหมายร่วมกันระหว่างทุกฝ่ายในห่วงโซ่อุปทาน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนมุ่งมั่นสู่เป้าหมายเดียวกันในการส่งมอบคุณค่าสูงสุดแก่ลูกค้า
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ